สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ครับ ครับวันนี้ก็จะพาพี่น้องมาชมตู้ฮอนโหลด สิบ นิ้วครับ ครับเล็กกระทัดรัดมากครับ นี่ครับจะประมาณนี้ครับ ขนาดก็จะ ยาว แปดสิบสี่ เซนครับ ลึก สี่สิบห้า เซนครับ หน้า สามสิบเอ็ด เซนครับครับจะประมาณนี้ครับ รูปแบบก็จะประมาณนี้ครับ ตู้ใบเล็กครับกระทัดรัด ให้พี่น้องชมกันชัดๆเลยครับ นี่ครับข้างในครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ต้นแบบนะครับ ก็ยังเป็นงานดิบอยู่ครับ เล็กกระทัดรัดเคลื่อนย้ายสะดวกครับ สวยงามครับ สำหรับ ตู้ลำโพงกลางแหลมฮอนโหลด สิบ นิ้วครับ แหลมหนึ่ง สิบ นิ้ว สองดอกครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มาดูตัวดอกครับ นี่ครับ ดอกก็จะเป็นดอกอูบอ้อมครับ นี่ครับรุ่นนี้ครับ หกร้อยวัตต์ครับแปดโอห์มครับ บอกสเปคให้เรียบร้อยครับ ไว้น่าจะเป็นสามนิ้วครับ ไว้สามนิ้วครับ สวยงามครับ นี่ครับ หน้าดอกจะเป็นแบบนี้ครับ ก็ยังเป็นตู้ทดลองอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ครับ ยังเป็นตู้ต้นแบบตู้ทดลองอยู่นะครับ สำหรับตัวใหม่ๆก็จะออกมาเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นสิบนิ้วหนึ่งคูณหนึ่งฮอนโหลดครับ หรือว่า สิบนิ้วสองคูณสองฮอนโหลดครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าสิบนิ้วฮอนโหลดสองคูณหนึ่งครับ ครับจะเป็นรูปแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวก็อีกไม่นานครับ ก็จะออกแบบ ตะแกรงปั๊ม ชุดแขวนโรงงานครับ จะทำให้สวยๆให้พี่น้องได้ชมกันครับ สำหรับตู้ฮอนโหลด หนึ่งคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่งแล้วก็สองคูณสอง สิบนิ้วครับ ครับเดี๋ยวจะมีตะแกรงปั๊มแล้วก็ชุดแขวนโรงงานครับ สวยๆให้พี่น้องได้ชมครับ รออีกนิดนึงนะครับ สำหรับตู้ใบเล็กๆครับสิบนิ้วครับกลางแหลมฮอนโหลดครับ รออีกนิดครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ